สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะในช่องคุณยายเกณฑ์จ h ช n แนลนะคะ,ะวันนี้เราจะพามาทํากรองน้ําบ่อบาดาลน,นะคะจากตรงนู้นมาลงตรงนี้นะคะก่อนอื่นก็ช่วยกด s u b สไครต์กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะใส่ตะแกงตาใหญ่นะคะลงไปก่อนอันนี้เราได้ตัดทิ้งไว้แล้วนะคะแล้วก็อันนี้จะใส่อีกชั้นหนึ่งสองชั้นนะคะตะแงตาใหญ่ค่ะต่อไปเราก็จะใส่ตะข่ายตะข่ายตาเล็กนะคะใส่ลงไป แล้วก็จะใช้ตะกร้าเนี่ยค่ะเจาะรูที่ก้นตะกร้าแล้วก็จะใส่ลงไปวางตกไปที่รูเนี่ยค่ะแล้วก็จะเอาเหินเรียงก่อนนะคะ ให่หินก้อนใหญ่เป็นที่อ่ากะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะใส่สี่ชั้นนะคะแล้วเราก็จะใส่หินก้อนเล็กลงไปนะคะ ใส่หินก้อนเล็กลงไปครึ่งได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะคะเราก็จะใส่ทรายนะคะ ใส่ทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะชั้นต่อไปเราก็จะมาใส่ขี้แกบเผาลงไปทับชั้นบนสุดนะคะค่ะพอเราจัดการพื้นที่ในส่วนของตะก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาจัดการในส่วนของพื้นที่รอบๆตะก้าข้างในบ่อกันนะคะได้ต่ดตะก้าเราก็จะใส่หินก้อนใหญ่ลงไป้ลย,ยนะคะ ก็จะเอารอบๆห้องแต่งห้างหน้านะคะ แล้วก็ใส่ทรายลงไปเลยนะคะ ค่ะชั้นต่อไปเราก็จะมาใส่แกลบนะคะแต่ก่อนที่จะใส่แกลบล้วก็ทําเหมือนกันค่ะคือเอาตะไารหลูกตาเล็กนะคะตะไคร่ลูกเล็กปูลงไปก่อนนะคะ เอาแกะทับลงไปเลยนะคะอันนี้คือ,อวัสดุพวกนี้เราจะซื้อมาจากร้านาที่ทำเกี่ยวกับกองน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดเป็นแกบที่เราซื้อตามทั่วๆไปมันก็ยังไม่สะอาดนะคะแต่ตรงนี้มันสะอาดมาแล้วนะคะคือเขาทาความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเห็นทรายอะไรเขาก็ล้างมาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะตรงนี้แกบก็จะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ ราจะใช้ตะข่ายตาเล็กคุมลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไม่มีใบไม้หรือสิ่งสปปกปรกตกลงไปในบ่อกรองของเรานะคะ,นะคะปิดให้เลยขอบบ่อมาเลยนะคะค่ะต่อไปเราก็จะใช้ตะข่ายตาใหญ่นะคะ ลงไปอีกทีนึงนะคะ ค่ะพอเราะตัดตะข่ายตาใหญ่ทับลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะเอาตะข่ายตาเล็กปิดอีกรอบหนึ่งนะคะกันใบไม้ใบลำไยอะไรตกลงไปนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของขั้นตอนการทำกองน้ำบาดาลไว้ใช้งานอุปโภคนะคะอ่าเราก็จะตัดแต่งขอบมันให้สวยงามนิดนึงแล้วเราก็จะใช้เชือกนะคะมัดค่ะตอนนี้เราก็ใช้อ่า ตะข่ายพื้นเล็กนะคะขึงแล้วก็เอาเชือกมัดให้มันแน่นแล้วนะคะอ่าแล้วก็จะเอาฝาปิดทับลงไปนะคะแล้วก็เจาะรูเพื่อที่จะให้น้ําลงไปกองตรงนี้นะคะค่ะคลิปนี้ก็เป็นอันเสร็จแค่นี้นะคะขั้นตอนของการทํากองน้ําบาดันฝากกด subscribe กด like กดแชร์ให้ช่องคุณยายเกณฑ์จิ channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกันรับชมคลิปต่อไปของคุณยายแล้วจะมาอัปเดตให้ดูเป็นครั้งต่อๆไปเยอะๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ <c oughs> It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, once you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me.